พระอาจารย์ชล สีลวันโต ท่านจำพรรษาที่วัดหนองบัวหิ่ง ตำบลถลุงเหล็ก อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ลูกศิษย์ที่มีจิตศรัทธาอยากจะเข้าไปกราบพระอาจารย์ท่าน สามารถเดินทางไปกราบท่านได้ทุกวัน ลูกศิษย์ที่ศรัทธาในองค์พระอาจารย์หลายๆคน ต่างพูดกันว่าพระอาจารย์ท่านวาจาสิทธิ์ ซึ่งความหมายของคำว่าวาจาสิทธิ์ที่ลูกศิษย์ได้กล่าวถึงกันนั้น คือพระอาจารย์ท่านได้เอ่ยปากบอกหรือเตือนอะไรกับลูกศิษย์ไป มักจะเป็นจริงดั่งคำที่ท่านว่าไว้ไม่ช้าก็เร็ว ลูกศิษย์ที่เข้าไปกราบท่านแล้วได้ประสบพบเจอเรื่องราวแบบนี้ ก็เลยกลับมากล่าวขานกันว่าพระอาจารย์ท่านวาจาสิทธิ์ หากผู้มีจิตศรัทธาท่านไหน อยากรู้อยากเห็นว่าสิ่งที่ผู้อื่นกล่าวขวัญกันนั้นเป็นจริงหรือไม่ ลองเดินทางไปกราบท่านดูสักครั้ง ท่านอาจจะได้ประสบพบเจอเรื่องราวดีๆ มากกว่าเรื่องที่ท่านเคยได้ยินมา หรือแม้แต่ความศรัทธาอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าก่อนที่ท่านจะไปกราบ หากท่านไหนศรัทธาแต่ยังไม่พร้อมเดินทางไปกราบพระอาจารย์ท่าน สามารถเข้าไปสอบถาม เข้าไปศึกษาได้ในกลุ่ม Facebook บารมีพระอาจารย์ชล สีลวันโต ในกลุ่มมีเรื่องราวต่างๆของพระอาจารย์มากมายให้ได้ศึกษา และรวมถึงผู้ที่มีศรัทธาในองค์พระอาจารย์ท่าน มาพูดถึงประสบการณ์ต่างๆ ที่ตัวเองได้พบเจอหลังจากไปกราบพระอาจารย์ ให้นั่งสมาธิก่อนนอนวันละ 5 นาที คือคำที่พระอาจารย์บอกให้ลูกศิษย์ทุกคนกลับมาปฏิบัติ